สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลกระทบทำให้ผลผลิตทางการเกษตรไม่สามารถส่งออกได้ สินค้าล้นตลาด นำไปสู่ปัญหาสินค้าราคาตกต่ำ หนึ่งในนั้นคือเผือกหอมผลผลิตขึ้นชื่อของอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
เผือกอำเภอบ้านหมอนะฮะที่นี่เป็นดินลักษณะดินเหนียว มีแคลเซียมสูง ซึ่งจะมีจุดเด่นมากกว่าที่อื่น เมื่อเราปลูกเผือกในอำเภอบ้านหมอแล้วเผือกของเราจะมีรสชาติ หอมอันดับหนึ่งเลยเมื่อผ่านความร้อนนะฮะเมื่อนึ่งเลยจะผ่านความร้อนจะมีความหอมมากเลย แล้วก็ มีเปอร์เซ็นต์แป้ง 80-90% แล้วก็มีความฉ่ำน้ำน้อย ทอดก็จะไม่อมน้ำมัน เนื้อร่วนซุย ในปีนี้นะฮะเกษตรกรกระทบจาก โรคโควิด -19 ระบาด เผือกเราเคยส่งออกไปต่างประเทศได้ ปีนี้เราส่งไม่ได้เลย เนื่องจากว่าเราติด เรื่องการปิดด่านชายแดน และก็ปิดประเทศ ทำให้ราคาตกต่ำลงมาเยอะมากครับ ช่วงนี้ก็คือ ต่ำลงมาสุดแล้ว
makro ในฐานะศูนย์ค้าส่งขนาดใหญ่ได้ร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือพัฒนาและส่งเสริมกลุ่มผู้ผลิตสินค้าเกษตรสู่ตลาดนำการเกษตรเพื่อส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรให้สามารถผลิตสินค้าที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน โดยได้รับซื้อเผือกหอมผลผลิตของเกษตรกรอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนำมาจำหน่ายที่ makro เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงวิกฤตโควิด -19 ซึ่งสินค้าดังกล่าวต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานตามที่กำหนดเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค
ก็ตอนนี้ก็มีบริษัท makro เข้ามาช่วยซื้อนะฮะ ก็มีทั้ง ด้านราคา แล้วก็ช่วยระบายสินค้า ที่ช่วยเกษตรกรในระยะที่เกิดโรคระบาดนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยครับ ในนามของ กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกเผือกหอมแปลงใหญ่นะฮะก็จริงๆขอบคุณบริษัท makro มากนะฮะที่เข้ามาช่วยเหลือช่วงนี้นะฮะที่กรณีที่เกิดโรคระบาด และก็ บริษัท makro อยู่ได้เกษตรกรก็อยู่ได้ฮะ ทำธุรกิจร่วมกัน
กว่า 7 เดือนที่เกษตรกรใช้เวลาปลูกเผือกหอมบนพื้นที่หลายพันไร่เพื่อนำผลผลิตที่มีคุณภาพส่งออกจำหน่ายซึ่งแต่ละขั้นตอนต้องใช้ความพิถีพิถันเพื่อให้ได้มาตรฐาน โดยมีทีมพัฒนาคุณภาพสินค้าของ makro ให้คำแนะนำในทุกขั้นตอน ก่อนที่จะส่งสินค้าดังกล่าวไปยังศูนย์กระจายสินค้าวังน้อยและมหาชัย เพื่อตรวจสอบคุณภาพสินค้าอีกครั้ง ทั้งขนาด น้ำหนัก ลักษณะภายนอก รวมถึงตรวจสารเคมีให้อยู่ในเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนด ก่อนบรรจุสินค้าส่งออกไปวางจำหน่ายที่สาขาของ makro ทั่วประเทศ ให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อสินค้าที่ดีและมีคุณภาพ สำหรับเผือกหอมเป็นผลผลิตแรกที่เกิดขึ้นจากบันทึกข้อตกลงความร่วมมือพัฒนาและส่งเสริมกลุ่มผู้ผลิตสินค้าเกษตร ระหว่างกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และบริษัทสยามแม็คโครจำกัดมหาชน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรให้สามารถผลิตสินค้าได้ตรงตามความต้องการของตลาด และมีคุณภาพได้มาตรฐาน ตรวจสอบย้อนกลับได้ พร้อมทั้งมีช่องทางจำหน่ายผลผลิตผ่านสาขาของ makro มากกว่า 130 สาขาทั่วประเทศ โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เพื่อให้เกษตรกรอยู่รอดก้าวผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกัน